สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับโปเกมอนเทพนะครับที่นะครับทุกๆคนจะต้องมีติด ไอ ดี ไว้นะครับมีตัวอะไรบ้างนะครับติดตามได้ในคลิปนี้ฮะก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมที่ชมผ่านในส่วนของ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางนึงการกด Super Thanks คนใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดได้ช่องได้เช่นกันนะครับผมอ่ะเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะฮะ ก็สำหรับโปเกมอนเทพเนี่ยที่ทุกคนจะต้องมีติด ไอ ดี ไว้นะครับคือแทบจะร้อยละเก้าสิบเลยทุกคนต้องมีอ่ะนะครับผมจะจัดอยู่ห้าตัวด้วยกันนะครับเอาแค่ห้าตัวพอนะฮะห้าตัวเนี้ย ทุก ไอ ดี ต้องมีอ่ะนะครับผมไม่มีไม่ได้นะผมเห็นเจอบ่อยมากๆทุกคนที่เอามารีวิวมั่งฝากขายมั่งวิเคราะห์บ้างต้องมีตลอดนะครับผมอ่ะมีตัวอะไรบ้างเรามาดูอันดับที่ห้ากันอันดับที่ห้าเนี่ยเป็นโปเกมอนพลังจิตนะครับก็ง่ายๆครับไม่ไกลไม่ไกลคือมิวทูเกราะนะฮะสำหรับมิวทูเกราะเนี่ยนะครับวิธีได้มิวทูเกราะมาเนี่ยก็ไม่ยากนะ เอาแบบวิธีปกติก่อนละกันวิธีปกติเนี่ยก็คือเราต้องสะสมเศษชิปทั่วไปที่เป็นสีทองเนาะ ห้าพัน เศษนะครับก็สามารถที่จะแลกมาได้นะครับ ในกิจกรรมปาฏิหาริย์นะครับทุกวันศุกร์นะมันจะมีให้เราแลกนะครับ แล้วก็ การที่เราจะเก็บเศษชิป ห้าพัน เนี่ยจะใช้เวลาอยู่ราวๆไฟฟรีเนี่ย ห้าถึงหก เดือนก็ได้แล้วปกติแล้วเนี่ยคนที่เขาเก็บเศษชิป ห้าพัน เนี่ยตัวแรกที่เขาจะแลกเข้า ไอ ดี กันเนี่ยเป็นเทพก็คือมิวทูเกราะนั่นเองนะครับ วิธีได้มิวทูเกราะอีกวิธีหนึ่งแบบง่ายๆเลยนะครับในหนึ่งปีมันจะมีกิจกรรมฤดูร้อนหนึ่งครั้งมันจะเป็นการที่เราเอาโค้ดต่างๆเนี่ยไปแจกจ่ายให้เพื่อนๆที่เล่นเกมเนี่ยให้เขากดโค้ดให้สะสมครบแปดคนก็จะเลือกรับโปเกมอนเทพซึ่งโปเกมอนเทพ สี่สิบห้าสิบ ตัวในกิจกรรมเนี่ยจะมีมิวทูเกราะเนี่ยที่โดดเด่นและเก่งที่สุด ส่วนใหญ่เนี่ยร้อยละเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเลือกมิวทูเกราะนะครับจากแอดมินกันทั้งนั้นเลยก็คือให้เขาส่งมิวทูเกราะเข้า ไอ ดี มาให้เป็นกิจกรรมของขวัญฟรีๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีได้มิวทูเกราะก็จะมีสองวิธีอีกวิธีนึงเนี่ยก็คืออ่ามันจะอาจจะหลุดมาในเขตจับเป็นกิจกรรมพิเศษก็จะมีประมาณสามวิธีเราจะได้รับเพราะฉะนั้นเนี่ยมิวทูเกราะส่วนใหญ่จะมีมิวทูเกราะกันทุก ไอ ดี เลยนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่โกงและเก่งมากๆนะฮะตัวนี้เนี่ยมีมามีร่าง master เนาะแล้วก็มีร่างหนามด้วยซึ่ง skill เนี่ยค่อนข้างโหดครับ skill แต่ละ skill เนี่ยเป็น skill ที่ตีทะลุโล่อมตะหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโล่อมตะไม่ได้ช่วยเลยเลยนะครับก็คือแรงมากๆ skill ของเขาเนี่ยจะเป็น skill ที่ตีเดี่ยวนะแล้วก็ damage หนึ่งร้อย up หมดเลยนะครับค่อนข้างแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างโกงตอนเอาไปจัดทีมเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะจัด เล่นคู่กับเนี่ยลาติออสลาติอาร์มาสเตอร์กันนะฮะเถื่อนๆหรือเอาไปเล่นผสมกับพวกใต้ดิน กับพวกโฮโอยูโนวาก็ได้เนาะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นโปเกมอนตัวแรกนะครับ อันดับห้านะครับที่ทุกคนจะต้องมีใน ไอ ดี นะ ต่อมาอันดับที่สี่เนี่ยนะครับผมให้เป็นโปเกมอนน้ำแข็งนะครับ ตัวนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ก็คือคิวเลมยูโนวานะสำหรับคิวเลมยูโนวาครับเป็นโปเกมอนเทพนะครับที่นะครับทุกคนเนี่ยต้องมีใน ไอ ดี แน่ๆนะครับ วิธีได้มันมาเนี่ยก็คือการที่เราสะสมหนังสือกราดอนครบห้าร้อยชิ้น เวลาเราสะสมครบห้าร้อยชิ้นเนี่ยโปเกมอนตัวแรกเลยที่เราจะแลกจากกิจกรรมบริหารก็คือคิวเลมยูโนวานะครับแทบจะร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าตัวเนี้ย โคตรโกงนะครับ พี พี ก็เก่งผ่านด่านก็ดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องแลกเก็บไว้ใน ไอ ดี แน่นอนนะตัวนี้ ปกติแล้วเนี่ยเก็บหนังสือกราดอนเนี่ยก็จะเก็บจาก กิจกรรมป้ายกระโดดสู้เนาะ ก็สายฟรีเนี่ยจะเก็บอยู่ราวๆสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนนะครับสายเติมเดือนแรกก็ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนมีคิโลโนวาใน ไอ ดี แน่นอนแล้วคราวนี้คิโลโนวาเนี่ยสามารถที่จะเอา ไปเล่นคู่กับแบ็คไวท์ได้นะครับ ซึ่งโคตรโกงและโคตรเก่งบอกแค่นี้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าทีมแบ็คไวท์เนี่ยจะมียูโนวาอยู่ตรงกลางตลอดนะอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นโปเกมอนอันดับที่สี่นะเป็นโปเกมอนเทพที่ทุกคนต้องมีติด ไอ ดี มีแบบแทบจะร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับยูโนวาเนาะเป็นสิ่งที่ทุกๆคนโปรดปรานและอยากได้มากๆตัวนี้ ต่อมานะครับโปเกมอน อันดับที่สามนะครับเป็นโปเกมอนเทพอันดับที่สามที่ทุกคนต้องมีติด ไอ ดี ครับก็ตัวนี้เลยเป็นตัวที่ทุกๆคนถามหากันทุกวี่ทุกวันนะฮะเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมามายังหว่าอะไรเงี้ยก็คือนี่เลยลูเกียนะครับ ลูเกียเนี่ยนะครับมีติด ไอ ดี กันแทบทุกคนนะฮะผมเป็นโปเกมอนเทพที่มีประโยชน์มากๆไม่ว่าจะเป็นทำ damage นะฮะเพิ่ม buff ต่างๆเพิ่มความถึกตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีตัว buff ก็ได้นะครับมันเก่งด้วยตัวมันเองนะครับผมมันมี buff ซี ซี ต่างๆที่เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวมันเองเพิ่มเลือดเพิ่มพลังป้องกันให้กับมันตัวเองนะครับผมอ่ะตัวนี้เนี่ยนะครับ วิธีได้ลูเกียเนี่ย ง่ายๆเลยนะครับหนึ่งก็คือไปจับในเขตจับนะฮะระดับสูงซึ่งจับกันได้ตลอดอยู่แล้วนะฮะแต่ว่ากิจกรรมที่จับอ่ะมันช่วงพยากรณ์อากาศมันจะไม่ค่อยมาพอมากันปุ๊บเนี่ยก็จะกูนเข้าไปจับกันก็วิธีจับเป็นวิธีหนึ่งวิธีที่สองก็คือสุ่มกาชาการันตีเทพวิธีที่สามเนี่ยก็คือสะสมเซตชิป สองพัน แล้วก็ไปแลกมันมาในในสมุด book เนาะแค่นี้เองนะครับก็เป็นตัวเล่นต้นเกมกลางเกมและ late game ที่เล่นได้ยันเกมจบนะฮะตัวนี้มีร่าง master ด้วยนะครับผมตัวนี้ร่าง master โคตรโกงแล้วก็โคตรเก่งนะผมบอกกันเลยว่า ตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดได้มาตั้งแต่ต้นเกมนะผ่านด่านฉลุยเลย พี พี กระจายแบบคือโคตรโกงอ่ะนะง่ายๆเลยตัวนี้อ่ะโอเคแล้วก็มีร่าง Resonance ด้วยร่างแดงด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าโปเกมอนเทพที่ทุกคนจะต้องมีติด ไอ ดี อันดับที่สามนะ ต่อมานะครับ อันดับที่สองนะฮะโปเกมอนเทพที่ทุกคนต้องมีติด ไอ ดี อันดับที่สองเนี่ย ตัวนี้เนี่ยนะครับกระโดดไปธาตุไฟเลยนะครับแม่งต้องมีทุกคนนะฮะไม่รู้เป็นอะไรต้องมีนะครับผม นั่นก็คือ อ่าโปเกมอน buff ธาตุของเรานะครับ คือกราดอนนะ กราดอนตัวนี้นะครับเป็นโปเกมอน buff ธาตุไฟที่ทุกคนแทบจะมีติด ไอ ดี กันทุกคนนะฮะ ตัวนี้เนี่ยสามารถหาได้จากการสุ่มกาชาการันตีเทพนะครับ สิบ ครั้งตามกิจกรรมเนาะ หรือนะครับเอาเศษชิป สองพัน ไปแลก แต่ส่วนใหญ่ทุกคนจะได้กราดอนกันตอนกิจกรรมแทบจะวัน สอง วันแรกก็คือการสุ่มเทพตัวแรกนะครับ การันตีเทพตัวที่หนึ่ง จากบัตรฟักไข่ ยี่สิบ ใบ ส่วนใหญ่เขาก็จะรีหากันนะครับ อันนี้ ไอ ดี นี้รีไม่เจอก็ลบ ไอ ดี นี้ ไอ ดี นี้รีไม่เจอก็ลบ จนกว่าจะเจอกราดอนแล้วใช้กราดอนเล่นหรือเล่นกับวิตตินี่นะครับ ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะ และตัวมันเองเนี่ยก็จะมีประโยชน์มากๆเลย เพราะมันเป็นตัวแบบธาตุไฟนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมไฟเนี่ยจะเป็นทีมที่คนเล่นกันเริ่มต้นเยอะมากๆนะครับ อ่า เพียงแค่คุณมีกราดอนเนี่ยคุณก็จะเปิด buff ธาตุไฟเพื่อนๆได้ค่อนข้างดี อีกอย่างนึงเนี่ยนะครับมันมีร่าง master ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างเก่งนะครับ อ่ะเป็นตัวแท้งเลย เป็นตัวรับทงรับเท้าได้สบายๆ ทุกคนต้องมีแน่นอนนะฮะ อ่ะต่อมานะครับเรามาดูพระเอกของเรากันดีกว่า อันดับที่หนึ่งเนี่ยผมว่าทุกๆคนน่าจะทายกันถูกนะ ก็เป็นโปเกมอนไฟเช่นกัน โปเกมอนไฟตัวนี้นะครับทุกๆคน ต้องมีติด ไอ ดี และทุกๆคนต้องยอมเสียเพชรเพื่อไปสุ่มมันนะครับ นั่นก็คือโฮโอนั่นเองนะครับสำหรับโฮโอเนี่ยสามารถเล่นได้กับทุกทีมเลยนะครับทำไม ถึงเล่นในทุกทีมเพราะว่าเขามี ability เพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ต่อทุกคนไม่ว่าจะเป็นท่าไหนก็ตามนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการทำให้ทีมนะครับเป็นอมตะหนึ่ง turn ด้วย แล้วก็ตัวเองเนี่ยเขามีร่าง master แล้วก็ร่าง Dynamax ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการได้โฮโอมาในหนึ่งเลยก็คือ มันจะมีให้สุ่มในกาชาการันตีเทพ ซึ่งทุกคนจะต้องยอมเสียเพชรเพื่อที่จะไปสุ่มมันแน่นอนนะฮะ ถ้าให้เลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทุกคนต้องไปสุ่มโฮโอแน่นอนนะครับ เพราะโฮโอมีประโยชน์มากๆเล่นกับทุกทีมจริงๆนะฮะ ไม่ว่าจะไปเล่นกับทีมไหนทีมผสม มีโฮโอไว้อุ่นใจแน่นอนนะครับ โอกาสแพ้ยากมากๆนะฮะ แล้วก็นะครับสำหรับ โฮโอตัวนี้นะครับวิธีได้ใหม่วิธีหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของการเอาเศษชิป สองพัน ไปแลกเนาะหรือรอจับในเขตจับก็ได้นะครับ ถ้าเป็นกิจกรรมพิเศษอะไรประมาณนี้ อ่ะโอเคนะผมก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของอ่าห้าอันดับโปเกมอนนะครับโปเกมอนเทพที่ทุกคนต้องมีติด ไอ ดี กันไว้นะครับ ผมคิดเลยว่าร้อยละเก้าสิบขึ้นไปเลย ห้า ตัวนี้ทุกคนจะต้องมี ไอ ดี แน่นอน ไม่ว่าคุณจะเล่นอ่าธาตุหรือสายอะไรก็ตาม คุณจะเล่นสายผสม คุณเล่นธาตุความมืดอ่าคุณจะเล่นทีมแบ็คไวท์หรือคุณจะเล่นทีมบินทีมพลังจิตอะไรก็ตาม คุณจะต้องมี ห้า ตัวนี้อยู่ใน ไอ ดี แน่นอนนะครับ ผมว่าจะเล่นต้นเกมกลางเกม late game ยังไงคุณก็ต้องมีโปเกมอน ห้า ตัวนี้อยู่ในทีมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโปเกมอน ห้า ตัวนี้เนี่ยครับผมมองว่าค่อนข้างมีประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นต้นเกมกลางเกม late game นะครับแล้วอ่าห้าตัวนี้ก็สามารถปั้นได้สุด ได้เลยนะครับ ตามทรัพยากรที่เรามีนะครับผมสายฟรีสายเติมก็จะต้องมีไอ้ห้าตัวนี้แหละนะครับอ่ะก็ ผิดพลาดประการใดครับก็ขออภัยด้วยอันนี้จะเป็นในส่วนของความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆแล้วกันนะฮะผมอ่ะโอเคครับผมก็ ก่อนจะจากกันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ